สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโค้ชอ๊อฟฟี่นะคะ วันนี้ออฟจะมาบอกวิธีการนะคะ แก้ไขรูปภาพนะคะ โดยเฉพาะการลงสีเพื่อปกปิดข้อความเดิมนะคะ ข้อความใหม่อ่าให้มันมีพื้นหลังแบบเดิมนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากจะแต่งอะไรสักอย่างที่โอ้เผลอลบ pattern เดิมไปนะคะ แล้วก็เอาเอ่อเอกสารหรือว่ารูปภาพต่างๆนะคะ มาแก้ไขแล้วก็ปกปิดทับลงไปนะขี้เกียจลบนะคะอ่ะมีวิธีการง่ายๆนะคะทำในแอปพลิเคชัน picasrt ค่ะ อันดับแรกกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน picasrt นะคะ เมื่อสักครู่นะคะออฟต้อง กดดึงรูปมาก่อนนะคะ เข้าไปที่รูปทั้งหมดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่อัลบั้มนะคะของรูปภาพที่เราอยากจะเอามาแก้ไขนะคะอของออฟอยู่ที่ไฟล์ picasrt นะคะ น่าจะอันนี้เมื่อสักครู่นะคะ พอดีออฟจะแต่งภาพนะคะให้กับตัวแทนนะคะที่เปิด Supervisor มาใหม่นะคะ แต่มันหาไม่เจอไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะอ่ามันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่อ่าเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายมืออันนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะสำหรับตรงนี้นะคะต้องแก้ไขอยู่สองอย่างก็คืออ่าชื่อแล้วก็รูปภาพนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ เราเลื่อนมาที่นะคะด้านด้านขวามือนะคะ แล้วก็คำว่าวาดนะคะ กดที่คำว่าวาดนะคะ วาดอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ตรงที่มันมีรูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมนะคะ คลิกตรงนี้เพื่อที่จะ ใส่นะคะเป็น ลักษณะนะคะของข้อความสีเป็นกรอบสีนะคะที่เราต้องการจะทับลงไปบนข้อความนะคะ อันดับแรกเรากดที่คำว่าเติมก่อนนะคะ คือเติมให้เต็มไม่ใช่วาดเส้นนะคะ แต่ถ้าอยากวาดเส้นเหมือนเน้นใส่ขอบสีแดงกรอบสีแดงก็ทำในนี้เหมือนกันแต่ใช้คำว่าลายเส้นที่วาดนะคะ กดตกลงนะคะ แล้วก็เลือกสีก่อนนะคะ สังเกตดูไหมคะ เราจะปิดบังสีได้ยังไง มันจะแก้ยังไงอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วสีมันจะเหมือนเดิมไหม จะเอาอะไรมาแปะแต่ก่อนทำไม่เป็นนะ เออ แต่พอทำเป็นแล้วเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ กดที่ตรง กรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือสุดนะคะ เพื่อที่จะเลือกสีนะคะ เราจะไม่เลือกสีอะไรเลยค่ะ แต่เราจะใช้วิธีดูดสีนะคะ จากสีที่เราต้องการนะคะ เรากดที่ดูดสีนะคะ แล้วก็เลื่อนมาค่ะ เลื่อน เลื่อนมาจิ้มค้างไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อยเห็นไหมคะ มันไปโดนสีตรงไหนนะคะ ไอ้เส้นโค้งๆด้านบนที่มันกระพริบเปลี่ยนสีมันก็จะเป็นไปตามนั้น เราต้องการให้สีมันเป็นสีพื้นเดิมนี้นะคะ ตอนที่ทำไม่เป็นเนี่ยยังเป็นแบบว่าเอาสีอื่นมาใส่ พยายามไปเลือกสีให้มันใกล้เคียง แต่ความจริงมันง่ายนิดเดียวนะคะ เราก็เอาไอ้ตัวเนี่ยค่ะเป้าเนี่ยวางเป้าไว้ตรงสีที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เราเอาต้องการสีให้มันเป็นสีนี้นะคะ เรียบร้อย เราก็ ขยายมันออกนะคะ ขยายมันออก เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเริ่มลากนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มลากมาเอานิ้วชี้จิ้มลากมาเลยนะคะ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่อย่าเพิ่งไปแตะอะไรจุดอื่นๆข้างนอก พอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะเหมือนกับแก้ไขไม่ได้ละนะ อ่า เราก็ถ้าจะแก้ไขจะขยายอะไรก็มาขยายที่มุมเส้นนะ อันนี้ต้องหัดทำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเก็ตเองนะคะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปอีกที่นึงนะคะ อันนี้คือจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะ นะคะ ไปอีกที่นึงตรงที่รูปภาพนะคะ เพื่อที่จะไปทำสีนะคะ ให้มันแบบว่าเนียนๆสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้มือนิ้วนะคะ นิ้วจิ้มขยับได้นะคะ แต่ถ้าถ้าเผลอทำแบบนิ้วจิ้มขยับแล้วนะคะ สมมติเอานิ้วไปจิ้มที่อื่นมัน มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แก้ไขก็กดที่ลูกศรด้านบนนะคะ ด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อที่จะแบ็กกลับมา อ่า เพื่อที่จะแบ็กกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คืนค่าแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมั่นใจว่าแก้ไขถูกต้องละนะคะ เราสามารถใช้สองนิ้วขยายนะคะ หุบขยาย หุบขยายอย่างนี้ได้ เพื่อความง่ายต่อการแต่งนะคะ แต่งภาพแล้วก็กดถูกนะคะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูเลยนะคะ เลื่อนมาที่บาร์คำสั่งนะคะ อย่าเพิ่งกดไปที่ลูกศรด้านบนนะ เพราะว่ามันคือการกดถัดไปเพื่อบันทึกอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำล่าสุดมันจะบันทึกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันบันทึกอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะ เราก็มาใส่ข้อความนะคะ จำไม่ได้ว่าทีมงานชื่ออะไรนะคะ ที่เปิด คอลลาเจนมาเมื่อสักครู่นะคะ ขออนุญาตเข้าไปเช็คในระบบสักครู่หนึ่งสักครู่นะคะ ขอเช็คในระบบก่อน จำไม่ได้ว่าทีมงานชื่ออะไร เข้าไปที่ ไลน์ Notification นะคะ ก็จะมีคนที่สั่งซื้อคอลลาเจนเปิดบิลซูเปอร์ไวเซอร์มา ลูกค้าชื่อหทัยรัตน์ฟองศรีนะคะ อ่า หทัยรัตน์ฟองศรีก็พิมพ์เลยค่ะ คุณหทัยรัตน์ฟองศรีถ้าได้แล้วนะคะ เราก็กดถูก กดถูกเสร็จแล้วนะคะ มาเลือกที่ตัวอักษรนะคะ ก็เลื่อนไปฟอนต์ที่เราอยากจะใส่นะคะ แต่ตัวหนังสือ เอ้ย มันไม่ใช่ มันไม่สวย อยากได้สีดำหรือสีทองนะคะ อย่าลืมนะคะ พื้นเข้มอักษรจาง พื้นจางอักษรเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นสีเข้มๆ อ่ะ เราก็จะไปแต่งใส่สักสีดำดีไหมคะ อ่ะ ใส่สีน้ำตาลดีกว่าเนาะ มันดำเกินไปมันไม่ค่อยโอเคนะคะ เอาสีน้ำตาลเข้มๆสักนิดนึง อ่า ได้แล้วนะคะ ใส่ขอบให้มันดูมิติขอบขาว ขอบขาวแล้วก็ไปเงานะคะ เงาก็ต้องเป็นเงาสัก ทึบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นมันจาง นะคะ เราก็ค่อยไปปรับที่ ตำแหน่งสีตรงนี้แทนนะคะ อ่า แลดูมีมิติขึ้นนะคะ จริงๆใส่สีขาวได้ไหมก็ได้นะคะ ก็ดูแบบ ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ก็โอเคนะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อย่าเพิ่งกดถูกใจอะไรนะ เพราะว่าไอ้ตรงบาร์คำสั่งข้างล่างมันยังแนบรูปแนบอะไรได้อยู่นะคะ จะได้ไม่ต้องแบบมันเซฟหลายๆรอบนะคะทำไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ดึงรูปคนสวยๆนี่มาเลยนะคะ เป็นตัวแทน อ่า แล้วก็ขยายนะคะ ให้มันพอดี อย่าบีบนะคะ พยายามขยายจากข้างล่างนะ นะคะ เราก็จะตัดนะคะ ตัดรูป ตัดขอบนิดนึง เพราะว่ารูปมันค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เวลาทำมันก็จะ มันจะเข้าที่ยากนิดนึง ให้มันเหลือขอบสักนิดนึงก็ได้นะคะ ตัดออกอีก อ่ะ โอเค บนล่างซ้ายขวานะคะ ให้มันเหลือพอประมาณสวยงาม บนล่างซ้ายขวาให้มันเท่าๆกัน ถ้าไม่เท่าก็ให้สองฝั่งซ้ายขวาบนหรือบนล่างเนี่ยเท่ากันนะคะ ถ้ามันไม่ถนัดก็ขยายค่ะ มันจะง่ายกว่า โอเค สวยงามนะคะ เสร็จแล้วกดถูกข้างบนเลยค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ กดถัดไป บันทึก โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ